ซึ่งล่าสุดเองพรรคเพื่อไทยท่านผู้ชม ชิงแถลงก่อนยุบสภาฮะ
ครับ
มีการชิงแถลงใหญ่นะจัดงานใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตศูนย์กลางใจกลางศูนย์คะแนนของพรรคก้าวไกลอีกด้วยนี่นัยยะมันมีเยอะฮะติดตามรายงานสดๆนะครับจากทางคุณออนอุมาแคนดาพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพรรคเพื่อไทยนะคะโชว์ตัวผู้ประสงค์ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วประเทศครบทั้ง 400 คนเป็นพรรคแรกเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็จะเห็นว่าบรรดาแกนนำพรรคคนสำคัญก็เข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงกันถือว่าเป็นการเตรียมตัวเตรียมสู้ศึกการเลือกตั้งที่จะมาถึงในครั้งนี้วันนี้ต้องจับตาในส่วนของนิมิตหมายใหม่สำคัญเพราะว่ามีกระแสข่าวในส่วนของกลุ่มสามมิตรอย่างนายสมศักดิ์เทพสุทินเองนะคะว่าจะมีการเปิดตัวย้ายกลับมาซบรังเก่าอย่างพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ต้องรอติดตามการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยแต่ก็พบว่ามีการส่งน้องสาวมาเป็นตัวแทนการโชว์ตัวในงานวันนี้ด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก่อนที่จะมีการเริ่มเปิดตัวบรรดากลุ่มผู้ประสงค์ลงสมัครสมาชิกสสเขตทั้ง 400 คนที่ยิมเนเซียม 4 แห่งนี้คึกคักไม่น้อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อบรรดาแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยออกมาทักทายพี่น้องประชาชนอย่างเช่นนางสาวแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะคะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยรวมถึงนายเศรษฐานะคะประธานที่ปรึกษา หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทักทายประชาชนในยิมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะโดยเมื่อเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมานาทีเปิดตัวบรรดาผู้ประสงค์ลงสมัครสสเขตทีละภูมิภาคพร้อมเปิดเพลงสำเนียงประจำภาคด้วยนั้นเสียงตบมือต้อนรับจากบรรดาแฟนคลับสนั่นรั่นยิมกันเลยทีเดียวเพราะในเวลานี้นะคะก็ถือว่ามีความน่าสนใจพอสมควรเนื่องจากวันนี้ก็พบมีบิ๊กเนมหลายคนร่วมโชว์ตัวกันครั้งแรกค่ะโดยเฉพาะสมาชิกจากกลุ่มสามมิตรที่ย้ายข้ามขั้วมาจากพรรคพลังประชารัฐหลายคนอย่างเช่นอดีตสสสุโขทัยอย่างนางพันศิริกุลขออภัยค่ะกุลนาถสิรินะคะซึ่งถือเป็นน้องสาวของนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มสามมิตรออกมาโชว์ตัวถือเป็นตัวแทนพี่ชายที่เตรียมแถลงข่าวยืนยันการย้ายพรรคในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ อีกทั้งก็ยังพบว่ามีบ้านใหญ่จากจังหวัดชลบุรีร่วมเปิดตัวด้วยนำโดยนายสนธยาคุณปลื้มพร้อมเปิดตัว MV เพลงใหม่ของพรรคเพื่อไทยในชื่อคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนค่ะ ส่วนเรื่องของการเปิดตัวนโยบายเศรษฐกิจของพรรคในครั้งนี้ถือเป็นนโยบายชุดใหม่เลยนะคะที่มีการเปิดเพิ่มเติมเพื่อเดินหน้าสู่พรรคขออภัยค่ะสู่เป้าหมายแลนสไลด์หวังซื้อใจประชาชนซึ่งก็เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่ปรึกษาคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาเป็นผู้แถลงนโยบายด้านเศรษฐกิจในอนาคตไปฟังเสียงบางช่วงค่ะ
นโยบายของพรรคเรา จะทำให้เงินที่อัดฉีดลงไปในระบบเกิดการหมุนเวียนหลายรอบ และเกิดภาษีคืนมาให้กับรัฐ เราจะนำธุรกิจที่ไม่เสียภาษี คาดว่ามีมูลค่ามากกว่า1 ล้านล้านบาท มาเข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง รัฐจะเก็บภาษีได้ถึง 300,000 ล้านบาท เราจะไม่มีมาเฟียหากินกับธุรกิจเหล่านี้อีก เราจะไม่ทนเห็นเจ้าหน้าที่รัฐเอาเปรียบประชาชน เราจะไม่ยอมเห็นตำรวจผู้มีอำนาจนอกแถวคอยรับสวยจากประชาชนอีกต่อไป เราจะไม่มีการรังแกคนขัดสนคนด้อยโอกาสคนไม่มีทางสู้ ยิ่งไปกว่านั้น พรรคเพื่อไทย จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนสร้างกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือ ดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อการกระตุ้น
ถัดมาเป็นด้านของนางสาวแพทองธารขึ้นเวทีกล่าวชูนโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะซึ่งก็นับว่าเป็น3นโยบายที่มีการย้ำว่าจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีได้แก่ลดช่องว่างรายได้คนไทยที่ต้องช่วยเหลือทันทีให้ทุกคนมีรายได้อย่างเพียงพอถัดมาเป็นนโยบายการสร้างบล็อกเชนที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการเงินและสุดท้ายนะคะก็คือการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่มีการย้ำว่าจะต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุพร้อมกล่าวในช่วงท้ายนะคะว่าขอให้ผู้ประสงค์ลงสมัครสสทั้ง 400 คนได้มีโอกาสรับเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชนร่วมสานต่อนโยบายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จช่วยแก้ปัญหาที่สะสมกว่า 8 ปีให้หายไปค่ะ
เข้ามาทำการเมืองด้วยความรัก ความใส่ใจ ที่ทุ่มเทที่พร้อมจะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นนโยบายต่อจากนี้ที่ดิฉันจะบอกจะตอกย้ำ ความที่เราตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขมีความกินดีอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ นโยบายต่อจากนี้ จะแสดงให้เห็นว่าเราคิดใหญ่เพราะเราทำเป็นค่ะ
ส่วนนายแพทย์ชลน่านเองวันนี้นะคะประกาศยุทธศาสตร์และเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือการชนะอย่างถล่มทลายแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินชูเสาแนมทางนะคะก็คือมีผู้นำที่มีความพร้อมด้วยคุณสมบัติค่ะคุณผู้ชมคะเห็นภาพรวมบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าคึกคักกันเลยทีเดียวก็จะเห็นบรรดาผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยวันนี้พร้อมใจกันสวมเสื้อสีแดงที่มีสัญลักษณ์โลโก้ของพรรคเพื่อไทยเตรียมป้ายจังหวัดป้ายไฟกันมาร่วมงานอย่างเนืองแน่นค่ะ
ขอบคุณคุณออนนะครับนี่เป็นพรรคแรกที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร 400 เขตนะฮะแล้วก็ยังเรียกว่าชิงก่อนจะยุบสภาสร้างกระแสก่อนและนี่ใจกลางศูนย์กลางคะแนนของพรรคก้าวไกลนะฮะมหาวิทยาลัย
ครับ
ค่ะ
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
มันทุกอย่างมันมีนัยยะหมดนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายด้วยที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินคาดว่าจะย้ายกลับไปซบเพื่อไทยนะฟื้นกลุ่มวังบัวบานหรือไม่ช่วงบ่ายนี้จะมีการแถลงด้วยนะครับ